รายการสามแซ่บชวนแมทธิวกับลีเดียมาคุยในรายการ ทั้งนี้ตอนหนึ่งของการสนทนาที่ทั้งคู่เล่าให้ฟังถึงวันที่ต้องจากครอบครัวและบอกลาลูกน้อยเพื่อไปรักษาตัวในโรงพยาบาล โดยลีเดียเล่าว่าวันนั้นเธอแต่งตัวจัดเต็มด้วยชุดเหมือนนักบินอวกาศบอกกับลูกว่าจะไปหาหมอ สนุกมากเลยในระหว่างนั้นก็ต้องห้ามตัวเองตลอดเวลาว่าอย่าร้องไห้อย่าร้องไห้เพราะกลัวว่าถ้าน้ำตาไหลหยดไปโดนลูกอาจจะทำให้ลูกติดเชื้อไปด้วย เมื่อลีเดียเล่าถึงตอนนี้ชมพู่อารยาพิธีกรก็บอกว่าถึงเวลาที่เธอจะต้องถามคำถามหนึ่งแต่เอาคำถามนี้ไปแทนได้หรือเปล่าชมพู่บอกเพื่อนพิธีกรซึ่งกาละแมก็ว่านี่เป็นคำถามบีบหัวใจที่คนเป็นแม่ก็ไม่ไหวเหมือนกัน จากนั้นก็ทำหน้าที่ถามแทนชมพู่ที่ถึงตอนนี้มีน้ำตาไหลพรากว่าสุดท้ายแล้วลีเดียบอกลูกยังไงว่าทำไมไม่กลับบ้านเสียทีทำไมไปเล่นกับหมอนานจังเลย ฟังคำถามแล้วลีเดียที่ร้องไห้น้ำตาไหลเช่นกันก็ว่าช่วงนั้นวิดีโอคอลคุยกับลูกตลอดและโชคดีที่ดีแลนลูกชาย strong มากตลอดเวลากว่าหนึ่งเดือนไม่เคยวิดีโอคอลแล้วร้องไห้หรือแสดงความอ่อนแอให้เห็นเพราะไม่อย่างนั้นเธอคงไม่ไหว ขณะแมทธิวเสริมว่าช่วงแรกแรกยังไม่เท่าไหร่แต่พออาทิตย์ที่สองลูกก็ถามแล้วว่าจะกลับบ้านเมื่อไหร่ครั้นพออาทิตย์ที่สามเริ่มไม่อยากคุยกับลูกแล้วเพราะเราเองที่แย่อยากกอดลูก ลีเดียยังเล่าด้วยว่าสิ่งหนึ่งซึ่งเพิ่งรู้หลังกลับไปอยู่บ้านคือช่วง สองถึงสาม อาทิตย์หลังตนกับแมทธิวอยู่โรงพยาบาลลูกจะตื่นกลางดึกแล้วร้องหาแม่ มามีไปไหนแล้วเป็นเดือนไปแล้วก็บอกว่าไปเอามามีกับแดดดีกลับบ้านร้องไห้เราไม่รู้ตรงนั้นจนกระทั่งเรากลับมาถึงบ้านเพราะถ้าเล่าปุ๊บเรายิ่งแย่